มื้อนี้ยายต๋อยเฮ็ดแกงไก่ใส่ใส่ปลีแหมทุกคน อันนี้เครื่องแกงมันเดือดแล้วยายต๋อยเลยเอาไก่ลง ไก่เป็นไก่บ้านค่ะ ไก่บ้าน เครื่องแกงก็สิมีตำหอมกระเทียมพริกคือเก่าทุกคน เครื่องปรุงก็มีน้ำปลาร้าสองช้อน กระเทียมดองช้อนหนึ่ง น้ำปลาช้อนหนึ่ง ผงนัวตามใจชอบเนาะ เดี๋ยวนี้ยายต๋อยก็รอให้ไก่มันสุกก็สิใส่ใส่ปลีลงไปทุกคน รอแป๊บหนึ่งเด้อ อันนี้เป็นปลีที่เราสับสับซอยแล้วทุกคน เคล็ดลับของการเฮ็ดบ่ให้ปลีดำก็คือเราแช่น้ำมะขามเปียกทุกคน แช่น้ำมะขามเปียก มันสิเฮ็ดให้ปลีบ่ดำ ให้ปลีเวลาเราแกงมันสิขาวน่ากินไหมทุกคน เคล็ดลับของยายต๋อยเด้อนี่ อันนี้แช่ประมาณสิบนาทีแล้วสิเอาขึ้นบัดนี้ เอาขึ้นแล้วแล้วเราก็ล้างน้ำก่อนเด้อมันสิเปรี้ยว ไก่สุกแล้วยายต๋อยซิมแล้ว รสชาติได้ถูกปากแล้ว ใส่ปลีบัดนี้ ใส่หัวปลีลงไป เห็นบ่หัวปลีขาวเพราะว่าเราแช่น้ำมะขามเปียก ขาวจั๊วะน่ากิน คนตัวบาดนี้ คนให้หัวปลีมันยุบ ไก่บ้านนี่นี่ไก่ที่ใส่เป็นไก่บ้านนี่ทุกคน เห็นบ่ปลีปลีมันก็สิขาว เห็นบ่เวลาเราแกงมันก็บ่ดำรอให้ปลีสุกเราก็ยกลงพร้อมเสิร์ฟตัวบาดนี้ซิมจักหน่อยก่อนเด้อ แล้วยายต๋อยก็สิใส่ผักอีตู่แซ่บแซ่บแซ่บแล้วบัดนี้ตักให้เบิ่งเด้อ ปลีขาว ขาวจั๊วะน่ากิน แกงไก่ใส่หัวปลีมันไก่บ้านพร้อมเด้เบิ่งโอ้ตาแซ่บมีตับมีกึนพร้อมเสิร์ฟบัดนี้ทุกคน